เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota altis ครับ หนึ่งจุดหก E ครับราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองรถสวยๆบอดี้เดิมบางเป็นรถบ้านนะครับคันนี้รถบ้านไม่ใช่แท็กซี่ครับรถบ้าน สามหมื่นเก้าพัน บาทครับถูกคุ้มค่ามากๆครับ ภาษีปีหน้านู่นเลยครับหกแปดใช้กันยาวๆไม่เคยแก๊สนะครับไม่เคยแก๊สไม่เคยชน บอดี้ดีสีสวยเดิมบางแม็กสวยครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ เลขไมล์เพียง สองแสนสามหมื่น เท่านั้นเอง เบาะผ้าเดิมๆเกียร์ออโต้มีแอร์แบ็กด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ราคานี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทเจ้าของบอกขอราคานี้เลยนะครับงดต่อครับขอราคานี้เลย สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ยางอะไหล่มีให้ครับตัวอ่างเรียบเดิมบางเลยไม่มีชนหนักบอดี้ดีสีมีริ้วรอยตำหนิบ้างบางจุดเท่านั้นนะครับนอกนั้นยังสวยเดิมๆบ้างห้องเครื่องก็สะอาดเช่นกันครับคานหน้าเดิมบาง เลขเพจครบครบ สามหมื่นเก้าพัน บาทพิกัดดูรถอยู่เชียงรายนะครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ